สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ไม่มีอะไรพี่น้องมาเบิง รถเกี่ยวสายจวดพี่น้อง สายจวดสายจวดโอ้ย ห้วยห้วยคือเป็นจังซี่เอา สายจวดพี่น้อง วันละ40-50ไร่โอ้ย จวดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดสุดยอด แต่คือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยแถวบ้านผมนี่มันก็บ่แพงพี่น้องมันไม่แพง แต่คือว่าล่ะ แล่นเอาแล่นเอา นี่ขนาดข้าวนอนนั่นนี่พี่น้อง นี่ขนาดข้าวนอนนั่นนี่ แล่นแบบจวดๆเลยนะ โอ้ย เนาะ เขาบอกว่าถ้าแล่นหลายแบบนี้ มันเข้ามันสิออกก้นว่าซั่น แม่นอีหลีบ่พี่น้อง แม่นอีหลีบ่ แต่ผมย่างเบิ่งก็ก้นมันก็บ่ค่อยปานใดเด้พี่น้องมัน ถามว่ามันออกตูดบ่มันก็อาจจะออกบ้างพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่หลายดอก เพราะว่ามันอยู่ที่การแต่งตู้ การแต่งตู้นวดด้วยนะแม่นบ่ล่ะ คือจังบางคนนี่บางรถบางคันนี่พี่น้อง เขาไปแต่งตู้มาเขาไปหักแขว หักฟันตู้นวดมานี่ แล้วมันเฮ็ดให้มันตีบ่ทัน มันก็เฮ็ดให้ข้าวตกหล่นได้คือกันถ้าแบบนั้นนะ แต่สำหรับรถใครที่เขา ไม่ได้หักฟันตู้นวดมามันก็ บ่เป็นหยังหรอกว่าเนาะ แต่ยังไงยังไงมันก็มีโอกาสตกหล่นคือว่านั่นแหละพี่น้อง ก็เอา เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย จวดบ่ โอ้ย แล่นหันปานยังพี่น้องเอ้ย โอ้ เอา จวดพี่น้องจวด สายจวด <laughs> ตรงนี้ก็ต้องวิ่งทำไร่นะพี่น้องเอ้ย บ่กล้าย่างนำหลังพี่น้องมันควัน โอ้ นี่ขนาดเขาล่มนะนี่พี่น้อง นี่เบิ่ง นอนสนิทเลยนี่ สนิทเลยไหม เขายังแลนเอาซ้ำนี่ แล้วพี่น้องคิดเบิ่งถ้าแม่นไอ้ข้าวตั้งนี่ แฮ่งสิหนักกว่านี้พี่น้อง แฮ่งสิแล่นเร็วกว่านี้แล่นหันกว่านี้ พู้น แล้ว ไปแล้ว ก็คือว่าล่ะมันคือมันบ้านผมเนี่ยมันยังไงล่ะคือเขาบ่ค่อยซีเรียสพี่น้อง คือเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องไอ้ข้าวตกหล่น เพราะว่าหยังคือมันงานเขาหลายหน้าพี่น้องงานเขาหลายหน้า คือเขาบ่ได้มาจำกัดเบิ่งแต่ข้าวอย่างเดียวนะเขาก็เลยแบบ บ่ค่อยได้ อิหยังมากมายกับรถเกี่ยว ขอแค่รถคันไหนมา เกี่ยวให้ก็เกี่ยวไป มันบ่คือบางจังหวัดบ่คือบางเขตเด้เนาะคือบางเขตนี่เพิ่นสิเลือกรถเกี่ยวเด้ คันใดเกี่ยวดีคันไหนเกี่ยวไม่ดีแม่นบ่ แต่บ้านผมนี่บ่ค่อยติไม่ค่อยมีปัญหาพี่น้อง แล้วอีกอย่างรถมันหลายพร้อมแล้วมันก็เลย เขาก็เลยบ่ค่อยได้ซีเรียสหยังมากมาย แต่ถ้ารถมันน้อยๆนี่คนเขาสิสังเกตได้แม่นบ่ คนเขาสิเดินตาม ย่างตามว่าโอ้คันนี้มันเกี่ยวดีไหม แม่นบ่ เอา จวดพี่น้องจวด จวดบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ อาจสิย้อนแสงนะเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนแสงจักหน่อย ข้าวมันกรอบหมดแล้วพี่น้องนี่ นี่สิให้เบิ่งข้าวนี่ เบิ่ง ระหว่างข้าวกับฟางพี่น้อง <laughs> ข้าวกับฟางนี่เสมอกันเลยนี่มันแบบมันนอนแบบสนิทเลยแหม มันไอ้ โซนหม้องนี้มัน น้ำมันหลายพี่น้อง น้ำมันหลายมันก็เลยล่มคือว่านั่นแหละเนาะ ก็คือน้ำก็มีส่วนที่เฮ็ดให้ข้าวล่มเพราะว่า ข้าวมันยืดตัวพี่น้อง ข้าวมันยืดตัวหนีน้ำพอมันยืดตัวหนีน้ำไอ้ช่วงนี้นี่ ช่วงไอ้ตุลาพฤศจิกาน้ำมันแห้งบัดนี้น้ำมันแห้ง บวกกับไอ้ มันหนักฮวงพร้อมแม่นบ่ล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวมันล่ม เพราะฉะนั้นนี่ผู้ใดเฮ็ดนาก็ น้ำก็มีส่วนสำคัญพี่น้อง คือจั่งคนเฮานี่แหละคือจั่งที่ผมเปรียบเทียบนะคือจั่งคนเฮานี่แหละ คนเรานี่ถ้าน้ำจะท่วมจมูกแม่นบ่เราก็ต้องกระโดดตัวหนีน้ำยืดตัวหนีน้ำคือกันข้าวก็คือกันพี่น้อง ข้าวก็มันก็ย้านตายคือกันเนาะ เออ โอ้ โอ้ จวดพี่น้องจวด ไปแล้ว โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมาย มาถ่ายรถเกี่ยวให้ดู ด่วนข้าวล้มพี่น้องเอ้ย นอนถาไล่ทรายเลยไหม <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับผม